กิจวัตรประจำวันของคุณเป็นแบบนี้ไหมครับ เล่นมือถือตลอดเวลาทั้งวัน ทำงานต้องจ้องมองจอคอมตลอดเวลา หาความบันเทิงด้วยการดูละคร ดูซีรีส์ต้องเพ่งสายตาอ่านหนังสือ ต้องขับรถเดินทางนาน ใช้สายตาตลอด ต้องเดินกลางแจ้ง โดนแดด โดนลม พักผ่อนน้อย ทุกกิจกรรมที่กล่าวมานี้ เป็นการใช้ชีวิตประจำวันที่พวกเราต้องทำกันเป็นประจำอยู่ตลอดเวลา พอทำนานๆเข้าก็จะส่งผลต่อดวงตาโดยตรง วันหนึ่งอาจจะทำให้ดวงตาของคุณผู้ชม เกิดความเสี่ยงที่จะเสื่อมลงไปเรื่อยๆ บางครั้งอันตรายถึงขั้นดวงตาแห้ง พร่ามัวมองไม่ชัด เป็นโรคต้อกระจก โรคต้อลม โรคต้อหิน ยิ่งอายุเยอะ ก็ยิ่งดูแลดวงตาให้มากขึ้น วันนี้ด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร B-JOY ตัวช่วยที่จะมาบำรุงสายตาและสมอง เพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตของผู้คนในปัจจุบันครับ